มีกรณีศึกษานะครับ มีกรณีของการสร้างแพลตฟอร์ม หรือว่าการสร้าง pattern ของการขายนะครับ แน่นอนในแต่ละธุรกิจอาจจะมีวิธีการหรือช่องทางการขายที่แตกต่างกัน แต่ช่องทางการขายที่แตกต่างกันเนี่ยอาจจะมี sales cycle หรือรอบวงจรของการขายที่ มีขั้นตอนที่แตกต่างกัน แน่นอนในแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับหรือฟังก์ชันงานใหม่ๆพวกนี้จะต้องครอบคลุม หรือสามารถอำนวยความสะดวกในการตั้งหรือทำสิ่งที่เรียกว่าการเซต มาตรฐานหรือความสม่ำเสมอของการขายในแต่ละวงรอบในแต่ละประเภทของการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพและชัดเจนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำ เค พี ไอ การวัดหรือตอบสนองประสิทธิผลของการขาย นั้นนั่นทำให้เกิดการร่นระยะเวลาหรือทำให้วงรอบของการขายเร็วขึ้น ครับ ถัดมามีอะไรอีกนะครับ การเชื่อมโยงข้อมูลจาก Back Office กับ Front Office หรือลดเนี่ยครับ หรือเพิ่มความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างข้อมูลทั้งสองส่วน ส่วน Back Office กับ Front Office โดยข้อมูล Back Office เนี่ยจะให้อะไร จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Inventory เรื่องของเครดิตนะครับ เรื่องของราคาขายหรือโปรโมชั่นต่างๆ ที่บริษัทหรือหน่วยงานมีมีวัตถุประสงค์หรือวางแผนที่จะ launch ลงไปในตลาด เพื่อทำให้ เซลล์สามารถเอาไปนำเสนอลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แน่นอนเมื่อมีการนำเสนอให้กับลูกค้า พวกกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกใบเสนอราคานะครับ หรือแม้กระทั่งการออก sales order หรือใบสั่งขายก็สามารถทำแล้วก็เชื่อมโยงกลับไปยังตัวระบบส่วนกลางหรือระบบหลังบ้านได้ทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการร่นระยะเวลาแล้วก็ลดความซับซ้อนในการทำงานระหว่างกันไปด้วย ครับ โดยภาพรวมเองนะครับ ตัวฟังก์ชันของการทำ Sales Automation เนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม แบบสมัยก่อนแล้วนะครับ แต่เน้นเรื่องของการทำ Automate Selling นะครับ เพิ่มศักยภาพในการขายโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Machine Learning นะครับ หรือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับ เข้ามาช่วยจัดการหรือนะครับ เข้ามาช่วยให้คะแนนโดยประมวลผลจากฐานข้อมูลต่างๆครับตรงนี้ฉะนั้น ด้วยเทคโนโลยีของสิ่งเหล่านี้ที่เป็น on cloud แปลว่าเจ้าหน้าที่ทางการขายสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ว่า ศักยภาพที่ว่าแบบออนไลน์เรียลไทม์ทุกที่ทุกเวลาด้วย นั่นหมายถึงความชัดเจนในการแบ่งปันข้อมูลที่เรียกว่า information หรือ knowledge sharing นะครับ หรือที่เรียกว่าการ collaborative ก็คือการให้ความร่วมมือระหว่างทีมขาย ในส่วนที่อยู่หน้าบ้านหรือแม้กระทั่งส่วนที่อยู่หลังบ้านหรือแม้กระทั่งส่วนที่อยู่ในคลังสินค้าที่ช่วยเติมเต็มระหว่างกันนะครับ ก็จะประสาน ตัวเลขด้านล่างนะครับคือ use case นะครับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าเพิ่มรายได้นะครับ เรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าหรือรวมไปถึงเรื่องของการทำ user adoption นะครับ ก็คือการให้ ความร่วมมือในการปรับเปลี่ยนวิธีการ นะครับ ที่หลักๆของมันนะครับสำหรับกิจกรรมทางการขายให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับสามร้อยหกสิบองศาสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าหรือ prospect นะครับ เน้นหรือให้ความสำคัญกับ โอกาสทางการขายนะครับอย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่มี logic ที่ชัดเจนที่เรียกว่า เอ ไอ หรือ Machine Learning โดยมีพื้นฐานจากข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเพิ่มการประสานงานหรือเพิ่มความร่วมมือระหว่างกัน